โอเค ทีนี้ต่อไปนะครับ ก็ประธาน IOC เลยนะ
อ่า
ครับ
ทางโทมัสบาร์กนะครับ ก็คือทางโอลิมปิกสากลเลย นี่ก็โดยคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับ กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ก็คือ IOC Member นะครับ ก็เปิดเผยว่าโทมัสบาร์กเนี่ยได้ส่งหนังสือผ่านมายังคุณหญิงปัทมา
ครับ
เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับที่ได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม
โดยข้อความในหนังสือก็มีใจความสำคัญนะครับ ระบุว่าโทมัสบาร์กประธาน IOC นะครับได้ร่วมแสดงความยินดีกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน ทั้งนี้ครับ IOC ก็มุ่งหวังที่จะประสานความร่วมมือกับรัฐบาลไทย รวมทั้งคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย โดยมีคุณหญิงปัทมาคอยช่วยประสานการทำงานร่วมกันในอนาคตนะครับ โดยที่ผ่านมานั้นประเทศไทยประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขันกีฬารายการระดับนานาชาติมากมายครับ ความร่วมมือกันก็จะยิ่งทำให้ทุกอย่างนั้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันนะครับคุณหญิงปัทมาพร้อมด้วยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้เข้าพบคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
อืม
โดยทางคุณหญิงปัทมานะครับ ก็บอกว่าก็ได้มีการพูดคุยกับ ทางท่านรัฐมนตรีนะครับ ถึงการเดินหน้าพัฒนากีฬาในภาพรวมร่วมกัน
ค่ะ
นะครับ พร้อมกับการผลักดันให้ประเทศไทยนั้นนะ จะเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเยาวชนหรือว่ายูธโอลิมปิกเกมในปี 2030
ครับ
โอ้โห
จะเสนอตัวใช่ไหมจะแบบ
ใช่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็เคยพยายามจะเสนอตัวไปทีหนึ่งในปี
อืม
2026 นะเพียงแต่ว่าพอมันเกิดวิกฤตโควิด
อืม
-19 เนี่ยมันทำให้เลื่อนไป นะฮะก็เลื่อนไปในปี 2030
มันล่ นกันมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ล่นกันมาใช่นะฮะ
ค่ะอ่ะ
ก็ถ้าโอลิมปิก
นะฮะ
youth น่าจะ
ไหวอยู่นะฮะเพราะ
ได้อยู่
ได้อยู่น
ว่า
นะจะ
ะ
สเกลในการจัดก็ไม่ได้อะไรมากมายบัวโนสไอเรสก็ยังเป็นได้เลยที่
อืม
ใช่ไหม
อาร์เจนตินานะครับเออนะ
อืม
เราก็
แล้ว
ถือว่าเราประกาศศักดาว่าเรามีความพร้อม
เรื่องประสบการณ์ต่างๆในการจัดการแข่งขันกีฬานานาชาติแล้วก็โอเคอยู่นะ
เออ โอเคอยู่
ได้อยู่
ใช่
แต่โอเคอย่างในบางมหกรรมกีฬาเนี่ยมันก็ยังเป็นสเกลที่ใหญ่ใหญ่
ค่ะ
ใช่
เกินมันต้องการอะไรอย่างฟุตบอลโลกอย่างเงี้ยมันเราคงยังไม่ได้ใกล้กับการที่จะเป็นเจ้าภาพมันเรื่อง
อืม ไม่ได้ อุ้ยมันต้องเตรียมหลายอย่างมากทั้งสถานที่การจัดจำนวนคนนู่นนี่นั่น
โอ้สนามเอาแค่สนามเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์ระบุไว้แล้วว่าสนามนัดชิงต้อง
ต้องได้มาตรฐานอย่างนี้อย่างนี้นะ
60,000 คนนะ 70,000 คนนะอะไรแบบนี้
โอเคพักก่อนตอนนี้
ครับ
อะไรแบบแต่ถ้าโอลิมปิกยูธโอลิมปิกเนี่ย
ใช่
อันนี้ยังไหวไง
ยัง อยู่ในสเกลที่ได้อยู่
ใช่ นะคะ
อืม